Me and Around เราอยู่กันที่ Union Station นะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถไฟมานะครับ ซึ่งการเข้ามาที่นี่ก็ต้องใช้บัตร Metro หน้าตาแบบนี้นะครับ เราจะไปกันที่ฮอลลีวูด เรากำลังเดินจากโรงแรมไป Hollywood Walk of Fame นะครับทุกคน แต่ว่าเราเจอ 7-Eleven นะครับ เราก็เลย อยากรู้ว่าที่นี่เนี่ย เขาขายอะไรต่างจากประเทศไทยบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ก็จะมีขนมนะครับ มีอาหารนะครับ แล้วก็มีคัพเค้กนะครับ นอกนั้นก็ดูคล้ายๆกับของบ้านเรานะครับ นี่แล้วก็ในตู้ก็จะมีเป็น แบรนด์กาแฟยี่ห้อหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Slurpee หลายรสชาติเลยนะครับ สุดยอด
ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นตึกฟังโก้นะครับ ซึ่งเขา มีให้ทำเป็นหุ่นจำลองของตัวเองหรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีแบบให้เลือกหลายแบบเลย เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ ทางสองข้างทางเลยไปจนแบบ ถนนต่อจากนี้ก็คือจะมีเป็น ดาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อดาราฮอลลีวูดต่างๆอยู่นะครับ เดินถัดมาจากบริเวณเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 1-2 กิโลนะครับ ก็จะเป็น Hollywood Highland นะครับ ก็จะมีเป็น Chinese Theater นะครับ แล้วก็บริเวณนี้คนก็จะ ค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อกี้พอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มแล้วนะครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ซานตาโมนิกา ขนมที่สามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เราจะเริ่มจากเจ้าตัวช็อกโกแลต peanut butter ก่อนนะครับ Reese's นะครับก็
Peanut butter เนี่ยเป็นของกินที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกินบ่อยมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะกินในรูปของขนมปังทาคู่กับแยมแล้วก็ peanut butter นะครับเอาไปกินเป็นมื้อเที่ยงแบบตามร้านปิกนิกทั่วไปนะ
ครับเจ้าตัวนี้ก็ถ้าใครกิน peanut butter อยู่แล้วก็แนะนำว่าตัวนี้อร่อยมากนี่กินหมดไปแล้วนะครับ ก็จะมันๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีความหวานของช็อกโกแลตด้วย ต่อไปก็จะเป็น ตัวขนม Kettle นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เคยกินสมัยมาแลกเปลี่ยนนะครับ ก็
มันเป็นมันฝรั่งที่กรอบมากเลย แล้วก็พลังงานมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีหลายรสชาตินะครับ แต่ที่พิเศษก็คือรสนี้เนี่ยรสเจลาปิโน่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอ่านว่าฮอลาปิโน่ได้ด้วยหรือเปล่า มันเป็นรสที่มีขายที่สหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นเลย และอีกอย่างคือรสทั่วไปที่ไทยเนี่ยตอนนี้ก็แทบจะหากินไม่ได้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนของดองเนาะ มันเป็นเหมือนแบบ พริกดองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เหมือนของดองแบบขนมที่มีรสเปรี้ยวๆ
แล้วก็มาต่อกันที่ชีโต้นะครับวันนี้ก็กินบ่อยเหมือนกันเลย จะเป็นแบบเผ็ดๆคู่กับเปรี้ยวๆ เป็นรสที่ไม่มีขายที่ประเทศไทยเหมือนกันนะ
อันนี้กินแล้วก็จะได้ความแบบแซ่บๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็กินหมดไปแล้วเหมือนกันนะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย Snickers นะครับที่
อันนี้คือเรายังไม่ได้กินเนาะแต่ว่าเราเห็นว่ามันเขียนว่า almond butter แล้วก็มันแปลกดีนะครับ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยไม่น่าจะมีรสนี้นะครับเท่าที่ทราบ เดี๋ยวเราก็จะไปลองกินดูแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อนะครับ